ก็สวัสดีนะทุกคนด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำเกม Auto Hero นิดนึงนะครับเกมนี้สำหรับใครที่เป็นสาย Turn Based นะฮะก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะเพราะว่าภาพเกมเนี้ยผมว่าค่อนข้างดีนะ อารมณ์เหมือนภาพแบบความฝันนะดูตัวละครนะ ผมจะเปิดให้ดู นะฮะเนี่ยภาพลายเส้นเป็นอย่างเงี้ยคือมันสวยนะผมว่า เนี่ยดูดิ นะครับแล้วแนวการเล่นเนี่ยผมจะลองลงด่านหนึ่งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ปึ๊บ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวผมจะขอไอ้นี่ทุกคนดูก่อนเล่นดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยมันเป็นแนวเนี้ย เสียงดังไปไหม ลดเสียงลงหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่เล่น เนี่ยแล้วภาพมันก็แบบสวยนะข้างล่างอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับว่าเราจะได้ตัวละครอะไรตอนนี้ตัวละครในเกมเนี่ย ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่เปิดมาได้ยังไม่นานมากนะครับถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยเล่นตอนเนี้ยคือกำลังดีเลยเพราะว่ามันเกมเปิดได้ไม่นานมากนะครับ ผมตอนนี้ได้ตัวละครเกือบครบแล้วแต่ว่ามันต้องหาตัวละครตัวเดิมๆเพื่อมาอัพดาว นะฮะแล้วตัวละครที่เราอยากได้ก็คือตัวนี้ ที่ยังไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นสายอะไร แต่มันเขียนว่าเป็นธนูนะน่าจะเป็นสายแบบ carry อะไรอย่างเงี้ยกับตัวนี้นะครับซึ่งมันมี skill ที่ ไม่ตายผมลองเห็นแล้ว มี skill ที่ไม่ตายทุกคน เนี่ยตัวเนี้ยที่มาใหม่3ตัว นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาดูตอนนี้ตัวละครที่ผมปั้นเนี่ย จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้คือ4ดาว เป็นแค่ระดับ silver นะฮะเป็นแค่ระดับ กลางอะแต่ว่ามันเก่งนะตัวเนี้ยผมก็เลยปั้นมานะครับแล้วก็หาง่ายด้วย นะฮะ ดูตัวละครดิที่ผมมี ตัวนั้นอยู่ไหนนะนี่ปะนี่ไงเห็นปะเนี่ยมันหาง่ายนะครับ4ดาว แล้วเราก็ปั้นขึ้นมาจนถึง4ดาวตอนเนี้ย อันนี้เป็น4ดาวทองนะครับสะสมตัวละครเอาไว้ ป่ะเดี๋ยวไปดูกาชาเลยดีกว่าทุกคนว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นผมขอเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นแต้มค่าสนิทจากเพื่อนนะครับ มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับกันความเกลือ จะได้ตัวทองไหม เค็มๆกันไปเนี่ยเห็นป่ะได้แล้วนะครับ ได้แล้วเห็นป่ะได้เนี่ยรายการเงิน การเงินก็คือตัวระดับไอ้เมื่อกี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หมดละ ผมมีอยู่560แต้มขาดอีกนิดเดียว ต่อไปนะครับ ฟรีเปิดฟรี1ใบก่อน อันนี้เป็น โห ตัวนี้ได้เหลือเฟือแล้วอะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดนี่กิจกรรมนี้นะครับ rate drop นะครับ rate drop อะไรชื่ออะไรอิสตาน่าเหรออิสตาน่าคือผมอยากได้อิสตาน่าเพราะว่าเป็นตัวละครที่ แรงอะ ค่อนข้างแรงเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถสุ่มตีตามจำนวนฮิตถ้าเหลือตัวเดียวก็คือโดนตัวนั้นเน้นๆเลยนะครับ โดนเน้นๆเลย ผมก็เลยแบบอยากได้นะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ 25,000 เพชร กับไอใบเปิดอีกประมาณ25ใบนะครับน่าจะประมาณ11รอบปะ11ครั้งนะครับกับอีก25ใบ110 130กว่าใบนะครับเดี๋ยวมาดูกัน130กว่าตัวจะได้อะไรบ้าง go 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 อุ๊ยทองออกทองออกทองออก ออกไหมตัวอะไร เฮ้ยได้ป่ะทุกคนได้ป่ะ โอ้โหใบแรกก็ได้เลย ผมจะปั้นตัวนี้ต่อนะครับเพราะว่ามันน้องแรงมาก ยาวไปครับยาวอุ้ยออกอีกแล้วออกอีกแล้ว ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร อีกเปล่าโอ้โห2ตัวทุกคน เกินไปเฮ้ย2,700เลยเหรอ เรทนี้2,700เลยเหรอ ถามจริง เดี๋ยวนะผมขอดูน้องก่อน ตอนนี้ผมมีน้องอยู่1ดาวนะครับ ถ้าผมจะขึ้นก็เป็นอันนี้1กับอันนี้1โอเค ขึ้นไป2ดาวก่อนเลย แล้วถ้าเราจะขึ้น3ดาวเนี่ย เราจะต้อง ใช้น้อง2ตัวนะครับโอเคขาดน้องอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาน้องอีกตัวหนึ่งก่อน 27,000เลยเหรอผมนึกว่า 22,000 เพราะว่าไออันเนี้ย มัน 27,000 เท่ากันเหรอ อุ้ยผมเพิ่งรู้ทุกคน โอเคไม่เป็นไร เปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมมันดีตรงที่ว่าไอเรทอันเนี้ย มัน น่าจะมีแค่2ตัวละครปะ เปิดต่อนะฮะเรื่อยๆเลย ออกว่ะทุกคนเฮ้ยตัวไหน น้องอุ้ยเอาว่าเฮ้ยสุดยอดอ่ะเป็นการปั๊มตัวละครที่ดีมาก สุดยอดเลยฮะ มีน้องครบแล้วแต่ผมยังขาดไอตัว6ดาวใช่ไหม วิธีการทำ6ดาวก็คือง่ายมากเลยครับก็คือตัวละครที่เราได้มา เนี่ยอย่างเงี้ยตัวละคร3ดาวอย่างเงี้ยเราใช้ตัวพวกนี้ปั๊มขึ้นนะครับ เอาไว้อย่างเงี้ยปึ๊บ1 2 3เดี๋ยวนะตัวอื่นกิน อย่างเงี้ยนะครับเอาตัวเผ่าเดียวกันกินเข้าไป ขึ้น4ดาว เห็นปะ4ดาวแล้วเอาเอ็กต่อนะครับใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้4ดาว2ตัว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแค่นี้ ขึ้น6ดาวละ ได้6ดาว1ตัวละเร็ววะเร็วนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำต่อเลย จึ๊บ ขึ้น4ดาว โอเค แล้วก็เอาขึ้น6ดาวต่อ จึ๊บ ตัวนี้1 1 2อุ้ยจะกินตัวเงินเหรอ ไม่อยากกินตัวเงินเลยเดี๋ยวค่อยมาทำทีเดียวดีกว่า เปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้น้องครบ ไม่ออกเว้ย ไม่ออก ต่อครับ อีกสักตัวหนึ่งดีกว่าไหม เอาว่าออกมาแล้วว่ะทุกคน อือหือ ตัวธนูนะครับ เฮ้ย มันมีตัวอื่นออกด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้ เลทก็คือเลทจริงๆนะ โอ้โห การเงินเพียบเลย 4ตัว จัดไปครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ออกเปล่า ไม่ออก ยาวไปครับ เอาว่าตัวหนึ่ง ขอเป็นน้องได้เปล่า โอ้โห ตัวนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับ ก็ยังดี จัดไป เอาว่ะ ตัวหนึ่ง ตัวอะไร เอ้ย ตัวธนูอีกแล้วเหรอ ถามจริง เหลืออีกรอบเดียว อ่ะ เปิดไปหมดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไม่ออกเลย มาดูกันนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้าง ตัวธนูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตัวธนูผม2ดาวละ ถ้าขึ้น3ดาวก็ อุ๊ย พอดีเลยนี่หว่า ผมขึ้นได้เลยนะเนี่ย จริง ขาด6ดาวตัวเดียว ทำขึ้นมาเลยแล้วกัน เผื่อไว้เล่นครับ โอ้โห ตัวเยอะเกิน จึ๊บ 4ดาว เอ๊ะ ตัวนี้ปะ ตัวนี้ โอเค 4ดาว 4ดาว ใช้ตัวนี้แล้วกันครับ 6ดาวเรียบร้อย มา ขึ้นดาวกันเลยดีกว่า 1 2 3 จัดไปครับ 3ดาวเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวยิงเดี่ยวที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลย เอาไว้แบบกดบอสอะไรเงี้ย ค่อนข้างดี เหลือตัวอะไรอีก ตัวนี้เหรอ นี่ ขึ้นได้ยังอ่ะ น่าจะเอาเวกได้แล้วปะ 1 2 ได้แล้วดิ ขึ้น3ดาว โอเค ได้น้อง3ดาวแล้วนะครับ อีกนิดเดียว4ดาวใช้กี่ตัวใช้2ตัวนะฮะ โอเคแรงแล้วเท่านี้น้องแรงแล้วผมสบายใจแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวปั้นน้องเลย นะครับ ประมาณนี้คือ skill ของน้องเนี่ย เป็น skill ที่ทำ damage ค่อนข้างแรงเนี่ยเห็นปะ5ครั้ง Attack 5ครั้งครั้งละ 130% ก็คือแบบ ถ้าโดนตัวเดียวก็คือ13คูณ5 65 650% แรงมากนะครับและ skill ของตัวปกตินะมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 175% อย่างเงี้ยอันนี้ฮิว ตัวนี้300นะครับ 300% นะฮะดูนะตัวอื่นบ้างตัวนี้220เห็นปะ skill ตัวนี้160อย่างเงี้ยแล้ว ของน้องมันก็เลยแรงไง นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในองค์เมลจินะฮะตัวนี้เหมือนทามาโมะเลยนะครับซึ่งแต่มันสุ่มตีแค่5ครั้งถ้าเกิดอยู่ตัวเดียวก็คือโดน5ดอกเลย นะครับเป็นดาวตก ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเราจะมา พามาดูระบบบ้างว่าเกมเนี้ยมันมีระบบอะไรบ้างในการเล่นนะครับซึ่งเนี่ยจริงๆไอ้20,000กว่าเพชรเนี่ยผมเพิ่งได้มานะคือผมเพิ่งจะโหลดมา กลับมาเล่นเมื่อวานนี้นะครับแล้วมันก็แจกเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดเกมได้ไม่นานมากนะครับแล้วก็ดองไว้ด้วยแหละเพราะว่าอันเนี้ยผมเคยเล่นมาก่อนนั้นนะประมาณ1เดือนนิดๆแล้วผมก็หายไปเลยหลายเดือนเลย นะครับหลายเดือนป่ะประมาณ2เดือนนะ ประมาณเดือนกว่าๆ2เดือนไม่ถึง2เดือน แล้วพอผมกลับมาโหลดปุ๊บอะ มันก็กลายเป็นว่าเราได้ของมาเพียบเลยได้เพชรมาเป็น20,000เลยอะหมื่นกว่าเลยอะเอาจริงเนี่ยเหลืออีก5ใบ เปิดต่อแล้วกันนะครับเผื่อจะได้หุยทองปะไม่ทอง ยาวไปครับ มันเหมือนจะเป็นทองอะแต่มันไม่ทองอะ เรื่อยๆครับ โอเค เฮ้ยมือลั่นมือลั่นทุกคน โอ้โห300เพชรผมเสียไปละ โอ้โห300เพชร เสียดายเสียดาย นะครับมือลั่น <laughs> เปิดเพลินไปนิดนึงนะครับอุ้ยยังเหลือตรงนี้อีกนะครับนี่นะครับ ทอง ได้น้องอีกตัวหนึ่งทุกคน คุ้มเลยขาดอีก2ตัวเท่านั้น ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะฮะ ดีเลยครับ เนี่ย1เห็นปะ1ตัวละ ได้ตัวนี้มานะครับขาดอีกแค่ตัวเดียวเราก็จะขึ้น4ดาวแล้วแหละใกล้แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมหาเพชรมาเปิดต่อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับเปิดกาชาสนุกๆนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เรา เจอกัน นะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะฮะสนุกดีนะครับเล่นชิวๆเรื่อยๆนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ